หนึ่งนาทีกับกปถ
ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ด้วยการเช็ครถก่อนใช้ โดยตรวจสอบสภาพรถด้วยตัวเอง เพื่อให้รถอยู่ในสภาพปกติและไม่เกิดควันดำ ทำความสะอาดไส้กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่ผู้ผลิตกำหนด ตรวจเช็คหัวฉีดและปั๊มหัวฉีดน้ำมันให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน หมั่นดูแลเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อปัญหาควันดำเมื่อใช้งานบนท้องถนน ที่สำคัญรถทุกคันที่ถูกพ่นห้ามใช้ เนื่องจากตรวจพบว่าปล่อยควันดำเกินกว่าเกณฑ์ที่มาตรฐานกำหนด ต้องนำรถไปแก้ไข และนำเข้ารับการตรวจสภาพณสำนักงานขนส่ง เมื่อผ่านการตรวจสภาพจึงสามารถลบข้อความห้ามใช้ออก และนำรถไปใช้งานได้ตามปกติค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม